กลายเป็นศึกศิษย์เซนต์คาเบรียลระหว่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธร เทวกุลอดีตนายกรัฐมนตรีหลังออกมาระบุ 8 ข้อที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอย่างดุเดือดทั้งการบริหารงานและนิสัยส่วนตัว ซึ่งงานนี้บิ๊กป้อมออกโรงปกป้องบิ๊กตู่เต็มที่เพราะเป็นเพื่อนกับหม่อมอุ๋ยความอาวุโสเท่ากันโดยตอบโต้เรื่องที่กล่าวหานายกรัฐมนตรีว่าพูดส่งเดชและเป็นเรื่องของคนที่ไม่ชอบกันแต่ที่เข้าเป้าเต็มๆหลังสื่อถามพลเอกประวิตรว่าได้วิเคราะห์หรือไม่เหตุใดหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรจึงออกมาช่วงนี้พลเอกประวิตรกล่าวได้เพียงสั้นๆว่าไปถามตัวมันดูสิ โดยก่อนหน้านี้การที่หม่อมอุ๋ยได้เข้ามาครม.ประยุทธ์ส่วนหนึ่งก็มาจากแรงผลักดันของบิ๊กป้อมเพราะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลด้วยกันจึงทำให้ชื่อนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ถูกแขวนไว้ก่อนในเวลานั้นทำให้บิ๊กป้อมไม่เกรงใจที่จะตอบโต้หม่อมอุ๋ยแบบตรงไปตรงมา แต่ที่แน่ๆการที่คนกันเองมาแฉกันแบบนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าหม่อมอุ๋ยอาจผูกใจเจ็บไม่น้อยที่หลุดคณะรัฐมนตรีตามที่บิ๊กป้อมได้ระบุว่าเป็นเรื่องของคนที่ไม่ชอบกัน อย่างไรก็ตามพลเอกประวิตรได้ทิ้งท้ายเพื่อสยบเรื่องนี้ว่าต่างก็แก่ด้วยกันแล้วเพราะไม่ต้องการต่อความยาวสาวความยืดอีกแต่สิ่งที่ประชาชนรอคอยคำตอบจากปากนายกตู่คือตกลงแล้ว 8 ข้อของหม่อมอุ๋ยมันจริงหรือไม่ถ้าเงียบกริบคนส่วนใหญ่ก็อาจเชื่อหม่อมอุ๋ย เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญข่าวเด่นข่าวดังอย่าลืมกด subscribe ช่อง Matichon tv ครับ